มาครับและนี่คืออีเวนต์สุดท้ายครับของรายการของสัปดาห์ All Star นะครับ เป็น All Star Game ระหว่างทีม West และทีม East นะครับ ทีมผมอยู่กับเลบรอนเจมส์นะครับผมมีคาวายเลโอนาร์ดนะครับ พี่เจมส์ มีนิโคลาโจคิชนะครับเป็นเซนเตอร์แล้วก็ อีกคนหนึงเป็นไคเรียวิ่งครับตำแหน่ง shooting guard ส่วนอีกฝั่งครับเป็นทาริส ฮาลิเบอร์ตันนะครับผม point guard เดี๋ยวขอดูก่อน shooting guard เป็นโดโนแวนมิเชลครับ small forward เป็นเจเลนกรีน เจเลนบราวน์ เจเลนกรีน <laughs> เจเลนบราวน์ ตำแหน่งเซนเตอร์เป็นโจเอล เอมบีดนะครับแล้วก็ตำแหน่ง5ไอ้ตำแหน่ง4ซึมสวย ตำแหน่ง 4 เป็น ยานิส อาเทโตคุมโปนะครับ ไทลิส เอาแล้วดีดมาเอมบิดยิง3แต้ม เฮ้ย เจอโอ้โหคนที่เกมรับยอดเยี่ยม อย่างปลาหมึกของเรา กดผิด มิเชล ครับโยกมาซ้าย มิเชลเจอแคเรียวิ่งครับ ฮาริเบอร์ตัน ติดสกรีนโอเคเฮ้ยโอ้ยขาเปรี้ยเฉย <laughs> อะไร เล่นมาเป็น 20-30 เกมกูไม่เคยขาเปรี้ยกูงงมาก กูเล่นกับมึงมา 2-3 ทีแล้วไทริส ฮาลิเบอร์ตันเนี่ย แม่งกูขาเปรี้ยได้ไงเนี่ย เอา เอ็มบียิง3แต้มครับขอบคุณมาก ไทริส กูเห็นมึงหลงกับกูเรื่อง พี่เจมส์ กูกดก่อนเลย กูจะไถใส่ฮาริเบอร์ตันเนี่ย กูหน้าก่อน กูชื่อกูหน้ากูเสียงก่อนมึงโอ้โหขาเปรี้ยเลย ไม่ได้เปรี้ยธรรมดานะ ล้มอ่ะ ล้มเลยอ่ะ มาอีกทีดิ ฮะ อีกทีปะล่ะ ฮาริเบิร์ต อีกทีปะล่ะเอ้ย แน่จริงดีกว่า เฮ้ยจึ๊บ เกือบตบหน้ามึง แม่งไอ้สูงเกินโทษทีโทษที โทษทีครับพี่ๆ ผมพยายามจะ เอาบอลคืนมา เอาบอลคืนมา เอ้ยเจ้าชิบหาย early จะโชว์พี่ๆซะหน่อยแม่งไงเอ้ยโดน steal ดิครับผมโทษที โชว์พี่ๆซะหน่อย มาอีกทีอีกทีอีกที อีกทีครับ อะไรอ่ะ เมื่อกี้บอก early ตอนนี้บอก late มึงเอาไงกับกู มีคนว่างปะ สวย ไปครับพี่ พยายามโชว์พี่ๆครับ พยายามโชว์พี่ๆครับพยายามโชว์พี่ๆครับ มา ยังไม่ได้เล่นนานพ่อเหอะ นะ พ่อเถอะครับ ไม่เล่นแค่2 วันเองพระโอ้โหมึงอะไรอ่ะ <laughs> กูไม่ได้เล่น2 วันเอง ไอชิบหาย มึงไม่ชินเลยขนาดนั้นนะฮะ มึง กูเนี่ย เอ็มบีด เออ ไฟโอ้โหแล้วโล่งเลย3 แต้มของยานิส สวย ผมจะมีสักแต้มแต่ว่าผมมี3 assist ให้พี่ๆ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรกูพยายามลุยหลายทีแล้วแต่ว่า กูยังไม่ชินปุ่ม ไม่ชินตัวเองตอนนี้ โอ้โหแม่ง3 แต้มเอ็มบีอีกแก กูงงมาก ก็จากวันนั้นถึงวันนี้2 วันกูถามจริง เอาอีกแล้ว3 แต้ม พี่ครับโยคิช3 แต้มคืนไหม spin move ใส่อ้าวโดนโจโอ้ยอะไรของพี่วะ เราจริงจังป่ะเนี้ย เราเล่นกันจริงจังป่ะ หรือแค่
Tatum passes to Brown.
มันต้องเดือดดิมึง เขามาดูอ่ะ เรานั่งไวอย่างว่าฟาวเดียวเอง เล่นน้อยอีกแล้ว นะ เราเจอเจเลนบรันสันครับ หาปี้ให้กูหน่อยดิพึ่ง โอ้เมื่อกี้ไทลิสมัน ขากูหักเลยอ่ะ <laughs> ขากูหักเลยอ่ะ มา สร้างให้พี่ๆก่อนแล้วกันวะ แม่งเลย ข้างไหนพี่ ฮึ ขอสักทีก่อน contact dunk เอาหลังไม่ใช่เอาไหล่ชนหนึ่งทีแล้วขึ้นครับ เราเน้นโชว์อยู่แล้ววันนี้ <laughs> เมื่อกี้บอกว่ายังเล่นจริงจังอยู่เลย มา โอเคบราวน์เอาใส่บราวน์ เจอนี่ไงเว็บบล็อกกู เช ขึ้นยอดอะไรอ่ะ สติลไม่ได้ สวย เทเดม โอ้ยจกบราวน์ครับบราวน์คิกนอกไปบรอนสันโอ้โหแล้วพอโจดโล่งๆโอ้โห
They are definitely shooting it well from beyond the arc right now.
โอ้โห โอ้โหยิงรอดดิฮะ ที่ยิงรอดยิงคาบ บราวน์เจอไงครับ คาริโอวิ่งบลันสั้นมา บลัน บลัน บลันบลันเหรอบลัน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 สั้นอ้าวเชี่ยอะไร เชี่ยอะไร เฮ้ย
Well, Greg, one thing we know for sure,
เฮ้ยสวย มา
and just over 3.5 minutes played here in the
มา ผมไม่ได้เรื่องรองเท้านี้มาเลยไม่ค่อยเข้า นะครับถุงเท้ามันเป็นสีไม่เข้ากับรองเท้าสีส้มมาดิ เฮ้ยอะไร ยิงใส่หน้าอย่างนี้เหรอฮะ เอ๊ะ เว็บ สับใส่ซะหน่อยดิ เหม็นเปรี้ยเลยวะ Euro step ใส่ ไม่ฟาวโอ้โห มาครับผม เล่นกันต่อนะครับเรานำอยู่เท่าไหร่เนี่ย13 แต้มนะครับ ขาเปรี้ยอีกแล้วเลยวะ steal ไม่ได้ มาทาลิส แฮร์รี่เบิร์ด เฮ้ยแล้วลงได้ไงมิเชล ไม่โดน สวย หมดแล้วหมดแล้วไอ้นี่กูหมดแล้ว สับสับ ไม่หลงคืนกูหน่อยวะเพื่อน โอ้ย <laughs> ติดแล้ว ติดแล้ว between the leg ตั้ม ผมเริ่มมาแล้วผมเริ่มมาแล้ว <laughs> ผมเริ่มชินเจอสวยผมเริ่มชินท่าแล้วครับเชกิวเจสอเล็กซันอเล็กซัน ตึม ตึม หัวจะชนห่วงอีกแล้ว โดดสูงไปไหนวะเนี่ย <laughs> ผมโดดสูงกี่เมตรวะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะกี่ฟุตวะเนี่ย ผมสูงกว่าฟุต2เอง โดดสูงชิบหาย เฮ้ยติดติด เอ้ยแม่งโดนจนได้ โอเค ทีมเราไม่ต้องยิงหรอก3แต้มอ่ะมึง <laughs> ทีมเราไม่ต้องยิงหรอก3แต้มอ่ะ มาเถอะ
I think that's okay in this event. I mean, I say the more highlights, the better.
มาเถอะไม่ต้องยิงหรอก3แต้มอ่ะปั๊ม
And this game, LeBron's extensive
assist 10 easy อีมามึงมา มึงมา มึงมาเมื่อกี้กูยังไม่ได้ warm เข่าไม่ได้ <laughs> warm ข้อเท้าเมื่อกี้เอ๊ะยังไม่ได้ warm นิ้ว โอ้แม่งล่อกูขาเปรี้ย เฮ้ย มึงสลับตัวทำพระเขือเลยวะไคลี่ ฮะ โอ้ยเนาะ
Wembanyama, a screen on Haliburton.
อือ
By MP. That's why you set screens for MP.
Knows how to use them and knock shots down off of them.
เหมือน โมโห <laughs> ดังเหมือนโมโหเมื่อก่อนหน้านี้ไปเล่นอีเวนต์มา ได้คะแนนส้นตีนมาก แต่ละท่า ไม่ถึง40มาโมโหอุ้ยโอ้โห ฮาริเบิร์ต โอ้ยวิ่งตามไม่ทันมา เบิร์ด เบิร์ด เบิร์ดเอ้ยอเดบาโยอเดบาโยมึงเจอใครดีกูพี่ เจมส์ แม่งลุยห่วง โอเค เขาไว้ใจเราใช้ได้นะพี่เจมส์เนี่ยฮึบ ฮึบ พี่ อุ้ยแล้วเป็นเชกิวเอ้ย
Look to sit him down until the third quarter.
ฝั่งเรา ใครเป็นโค้ชวะ ผมฟาว3แล้วผมไม่ได้นั่งกันเนี่ย แล้วทำไม quarter แรกผมฟาว1ผมได้นั่งวะ วันนี้มี ลูกาดอนชิดกับ นิโคลาโยคิชลงมาครับ ส่วนฝั่งนู้น ยังเปลี่ยนหรือยังวะ ลืมดู เฮ้ย เดี๋ยวฟาวโอ้โหโอเคต้องปล่อยแล้ววันนี้ แม่ ต้องปล่อยมือถ้าไม่งั้นโดน เดี๋ยวฟาวอีก พักเลยเว้ย ไป นำอยู่10แต้มป้าบสวย
That time from Leonard.
เจมส์ สกรีนพี่ ขอสกรีนครับ พี่ อะไรอะ อะไร <laughs> ไม่สน play กูเลยเว้ย ก่อนหน้านี้เพิ่งบอกว่าพี่เราไว้ใจเรา I was with the ball I was with the ball เอ้ยกูหยุดวิ่งกูหยุดยิงถุย มึงหยุดยิงทำส้นตึกอะไรวะกูอยากรู้จริงๆเฮ้ย มึงเป็นอะไรของแม่งวะ กูจะลุยห่วงเว้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้โหได้ทำอะไรเนี่ยวันนี้95เลยเหลือเจเดนบรอนสันนะ ค่าพลังเวอร์มากอะ อ้าวกูมึงใครอะ พี่ สกรีนใครอะเมื่อกี้ ไทรีส steal นะ ไปทางซ้ายครับ แล้วลุยห่วงมา ฮึบ อู้เวมบี้เป็นไงมึงโอ้ยคอแทบแตก <coughs> เวมบี้ไป โอ้ข้างในพี่เจมส์สามแต้มพี่ โอเค ตะตุ่ม แล้วตัวผมสไลด์หาย <laughs> เบบี้ช่วยด้วยนี่ไง นี่ไง มึงเจอเนี่ยเพื่อนกูเพื่อนซีกูเลยเนี่ยอ้าวอะไรอ่ะ นี่ไงเพื่อนซีกูเลย นะ แต่ว่าเวลาจะลุยไปทำแต้มอ่ะ coverage tight ตลอดเลย มึงไปเอาความ โอ๊ย มึงไปเอาความ เขาเรียกว่าอะไรวะ ป้องกันเก่งขนาดนี้มาจากไหนวะ นะ เวลาลุยห่วงมัน tight ตลอดเลย พี่เจพี่ ซึม <laughs> มาครับได้เวลาปล่อยของครับ ได้เวลาปล่อยของครับเพราะว่าถ้าไม่รู้จะปล่อยตอนนี้ก็ไม่รู้จะปล่อยตอนไหนเลยครับ ถ้าไม่ปล่อยตอนนี้ไม่รู้จะปล่อยตอนไหนเลยครับเหลือ10 นาที steal นะ มึงสับขาเปี้ยเก่งเนาะ ข้างนอกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรในอีเวนต์เนี่ยฮะ
Strong and explosive Jaylen Brown is a
เวน มึงได้คะแนนโหวตสูงสุดด้วยเนี่ยอันดับหนึ่งนะเนี่ย ฮะ มึงได้คะแนนโหวตเยอะสุดนะเนี่ย
Puts the D in a tough spot when you have a point guard who can throw it down.
โป้ยกาดก็โป้ยกวาดเนี่ยโป้ยกวาด
And you know, guys, showing how dynamic a weapon he is for this offense, they feed off of that energy and ability to make plays.
มาครับ โดดขึ้นมาดื้อๆ บอก เลย ตอนนี้ผมมี 3 คนผสมอยู่ในตัวครับ อเลน ไอเวอร์สัน เดเวนเวด และเดริกโรสมึง หนึ่งเดียวคนนี้ ที่มีอยู่3 play style 3 play style มึงดู เป็นไง
And man, LeBron's taking things into his own hands with that alley-oop.
จังหวะ ออกบอลสร้าง play เดเวนเวด
Really impressive.
จังหวะลุยห่วงไปหยอดไอเวอร์สัน จังหวะข้ามไปกด เดริกอ้าว คุณว่ามันจะยิง <laughs> เดริกโรส
Good on the assist by Butler.
เออ
Wasted his second
เออ
of the game.
ข้างในอย่างแน่น ด้านเชด ด้านเชด half spin ก็ยิงเลยเลย เวม เอาไม่อยู่เอ้ยได้อยู่แล้วเป็นพี่เจม กูจะวิ่งเข้าไปโอ้โหแม่งเอ้ย ติดสกรีนแล้วโอ้โหเอาอีกแล้ว จอ pick and roll นี่อย่างง่ายครับ KD พี่พบมัจจุราชอ้าวกูจะวิ่งจะจับจะถูถุย พี่พบมัจจุราช 10 assist
This is what puts KD in elite company.
มาครับฮาริ เบิร์ต
He's so good at
ฮาริเบิ ร์ต
catch and shoot.
ฮาริบ้าอยู่ steal โอ้โหช้าไปหน่อย กูกดไม่ได้นะเดี๋ยวฟาวอีก ผมกันแบบ เข้มข้นไม่ได้นะ เดี๋ยวแม่งฟาวอีก ฟาวง่ายชิบหายเกมสตีน คนที่เกมรับโหดๆมันปิดหลอดกูเลยครับ
He's an all-defensive team member.
คนกำลังจะดังขึ้นเกตแม่งปิดเกตกูเลยชิบหาย เก่งสัตว์ เอ้ยไปแล้วโอ้โหเราจะวิ่งไป
Great job of crashing the offensive glass.
มึงปิดเกตกูเลยเหรอ
He stayed with it.
เอ๊ะ
That's hard-nosed, tough basketball.
ลุยแล้ว Euro step ใส่ โอเค มา
Be higher, and coach knows it.
เฮ้ยเจอฮึบ
Showing no signs of slowing or cooling down.
โทษทีเพื่อน ดูไม่ทัน
They're going to ride him as far as he can take.
กูขอยิง 3 แก้ตัวหน่อยครับพี่ เอา2แต้มสวย ส่วน step back ของลูก้าแล้วเสยผมไปที
Crafty move. That's an all-star game special right there, folks.
ขยันเสย ผมมากทีมเรา
That certainly is.
หยุดแล้วทิ้งในโดนพี่เจมส์สวยกูไปแล้ว
That is some tough defense there against one of the better finishers in our game.
กูไปแล้วพี่ ปั๊มครับ ไม่หลงแล้วเขา double team ใครว่างวะสามเหลี่ยมนี้เอาไม่ใช่คนนี้ <laughs> เป็นเวมบี้ว่างเหรอเมื่อกี้พี่เจมส์มาสวย เวมบี้มาเพื่อน เวมบี้มาเพื่อน เออ จะหมุนเข้าไม่ได้นะพี่เจมส์สวย สวย พี่เจมส์พี่ กูคอสกรีนยังไงให้มันสกรีนไม่อยู่วะ
Defensive
โอเคโอเค
Yeah, I can't agree with you more in that regard.
ไปครับ ช่องว่าง 20 แต้ม
The players are the drivers of the league. They're the personalities, they're the visibility, they're the doers, the talented performers
เจเดนบลาว steal นึกว่าส่ง ยัง
of a league that entertains globally.
ให้ไปที่เจอเอมบีครับ
So they deserve more money and influence, and I think they've gotten both.
เอมบีเจอโย คิช spin move ใส่
Now, there are a few players that have kind of exploited that in a way that I don't think
บี เอา ลงเลย เลย ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพื่อน
Embiid knows how to bully his way into position for the putback.
พี่ ครับ พี่ครับกูขอไอโซ่ได้ปะยังนะ ไปโย เออ
Oh, the alley-oop connection. That's all-star.
ลูกโยนติดบลูทูธเอาเล่นเร็ว สวยดิโอ้โหพี่เจมกูมึงเป็นไง เป็นไงมึงทูดีอินไซด์ตึม ทำคืนนี้ทำไป20แต้มครับ
What a night he's had.
แค่เฉพาะ quarter นี้10แต้ม <laughs> นะครับ มาเร่งเครื่องช่วง quarter สุดท้ายเพราะว่า quarter แรกๆแม่งไม่ชินท่า ลืม เดี๋ยวแม่งก็งอนกูอีกอะ
I like that, Kevin.
คนนี้นี่ ยังขี้น้อยใจอยู่ด้วย
I really do. I mean, it's part of being a professional. You can't just opt out of things because your agent says you should or you don't feel like it.
เฮ้ยเรียฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึ บอ้าว
This is a professional business, so there should be some
โยคิช ฝั่งนี้ครับ
standards and accountability.
เจเลนบราวน์เหรอ
And I think it goes hand in hand with
เจเลนบราวน์ผมขอ iso ได้ป่ะพี่
the push for parity. It ensures equal access to the information that will enable all teams to make informed decisions on draft day.
พี่ให้ผมได้เกิดหน่อยพี่ พี่ให้ผมได้เกิดหน่อยครับพี่ เอ้ยมึงก็
So I like it. I really do.
โอ้โห โอเคครับ โอเคครับผม อีก3นาที20ครับ ช่องว่าง22แต้มนะครับ ผมว่าวันนี้เราชนะแน่ เฮ้ยชื่อ ยอมขาเปรี้ยให้สักทีดีว่าเป็นไรอ่ะฮะ ให้เด็กมันได้เกิดหน่อย ให้เด็กมันได้เฉิดฉายหน่อยครับพี่
By you, I think, Kevin. I mean, a lot of teams had more than one enforcer back in the early 80s when I was playing.
พี่ๆครับ พี่ๆผมได้เปิด จะฉุยเฉิดฉายหน่อยครับพี่
There's less physicality.
ยิงเยอะกว่า6ลูก ก็ไม่แปลกใจครับ
Take a bow, young fella.
เพราะว่าทีมเราแม่งเน้
Deserve it. You have been outstanding.
นลุยห่วงไง พี่ครับ พี่แม่งไม่ปล่อยกูเลยชิบหาย ไทริส แล้ววันนี้ไทริสทำแต้มเยอะสุดป่ะฝั่ง ตะวันออกอ่ะ ก็คงงั้นแหละยิง3แต้มรัวๆเลยคนนี้ Shot clock is 6 is 3 is 2 is 1 บีสวย ขอไอโซ่อีกที <laughs> พวกพี่ต้องให้ผมได้เกิด ครับพี่ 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 โอ้ย โอ้ย ไม่ปล่อยกูเลยส้นตีน Steal มา จะ steal intercept ก็ไม่ได้นะ ฮาริเบิร์ตรีโอ้โหอะไรวะ นี่กะตบเด็กเนี่ยมึงอะ
That was a sweet looking teardrop. There's very little
มึงกะตบเด็กเลยเนี่ย ไม่อ่อยกูเลย เฮ้ยโอ้แล้ววะโอ้แล้วแต่ว่า มึงก็ปล่อยกูสักทีเฮ้ยเหี้ย กูบอกเลยกูจะโชว์ กูจะโชว์กูไม่สนน่ะ
Excellent play by MP at the rack. You got to take that risk every now and then.
29วิ กูไม่สนกับพี่กูไม่สน กูไม่สนกับพี่ มึงไม่อ่อยกูเองเพื่อน พี่ เอ๊ะ จบไหมวันนี้ จบไหม ยัง ไม่ยอม ยังไม่ยอม โอเคน่าจะจบเลยครับ อาจจะไม่ยอมยังไม่ยอม ถ้าไม่ยอมจริงครับก็เล่นสุดท้าย
And it's impossible to know
ค่าตัวแพงอีกแล้วครับ
happen in these games.
เฮกาไอเวอร์ซันครับ
The talent on both sides is always
ลง แป๊บเดียวครับผม แต่ปีนี้เป็นฝั่งตะวันตกนะครับเอาชนะฝั่งตะวันออกก็ได้ครับ แต่ฝั่งตะวันตก <laughs> ฝั่งตะวันตกแม่งแบบโหดจริง นะครับ ตัวโหดจริง แล้ว MVP ครับโอ้โหผมหมดได้ All Star ไปเลยอะเซ็งว่ะ ลงน้อยเกินปีนี้เป็นเรบอนเจมส์ครับ ก็ให้พี่แกไปสักหน่อยเถอะ เผื่อแกจะ retire เป็นเรบอนเจมส์ครับผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกม All Star ในซีซั่นนี้ครับ ก็ผมส่งให้แกยิง3แต้มไปหลายลูกเหมือนกัน โอ้บล็อกจังหวะนี้ แม่งอย่างโหด <laughs> ดาวรุ่งวัย40